บอกว่าสวยแล้วคิดถึงไหมสวยโคตรสวย
ประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะ
สวยโคตรสวย ทำอะไรอยู่เมื่อคืนขอตีได้ไหมยังอยู่ไหม เมื่อคืนตอนที่ข้ากลับทำไมถึงทำก๋วยจั๊บกิน แล้วตอนที่ข้าอยู่ทำไมถึงไม่ทำอ่ะข้าบอกข้าขอกินหน่อยแล้วทำไมไม่ทำอ่ะ ตอบ เนี่ยแล้วทำไมไม่ทำ อร่อยมาก อร่อยมากนี่หมายถึงอะไร นี่คือตื่นมาเข้าฟิตเนสหรอ นี่คือคุณตื่นมาเข้าฟิตเนสหรอ ขอดูกล้ามหน่อยได้ปะ ขอดูกล้ามหน่อยได้ไหม ได้ปะ ได้ไหม นะ ขอดูกล้ามหน่อย ฟิตเนสไม่ต้องอดข้าวอย่างเดียว
เมื่อคืนนางหล่อนะ
งั้น ขอดูเห็นไหมแม่ชมแน็กแม่บอกว่า
หล่อมาก ผมกำลังดีอ่ะ
เมื่อคืนหล่อมากผมกำลังดี
แน็กผอมลงได้ปะ
ใช่นะ แม่ชมแน็กแม่บอกว่า
หล่อมาก ผมกำลังดีอ่ะ
เมื่อคืนหล่อมากผมกำลังดี
แน็กผอมลงได้ปะ
ใช่นะวะ แน็กบอกว่าขอบคุณมากๆเลยครับ
หล่อมากผู้ชาย
อ้าวเขาเป็นลูกชายไปแล้วเหรอ
อืม
แล้วหนูเป็นอะไร
เธอ เราก็อยู่ด้วยกันเราก็แบบ เราเป็นเพื่อนกัน
ไหนขอดูหน่อยได้ป้าอยากเห็นอ่ะ
เราก็ไปอ้อนเขาไว้
นางไม่ยอมขึ้นด้วยอ่ะ ขอดูหน่อยได้ไหม ส่งมาให้ดูก็ได้ เมื่อวานคุณเหนื่อยไหม
สงสารแต่ คนชื่ออะไรนะเขาก็แต่งตัวหล่อขึ้นมาเลยนะที่แต่งเพลงอ่ะ
รอ MV
เขาชื่ออะไรไม่รู้จักชื่อ
ทำผมทำหน้าที่นะ
รอ MV นี่ก็รอไปถ่าย MV นางเหมือนกันแต่ว่านางบอกว่าอะไรนะอีกประมาณ2 อาทิตย์มั้ง ถ้าจีน่าได้ยินไม่ผิดนะน่าจะอีกประมาณ2 อาทิตย์ไปถ่ายนี่ข้ากะแต่งแบบเซ็กซี่เลย
อืม
เซ็กซี่เลย โอเคได้เนี่ยนางบอก10 วัน ข้ารอนะ MV นี้ต้องเป็นของข้านะ